นี้เราจะมาดูที่หัวข้อกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับมาดูที่ union นะ union ความหมายของมันนะครับก็คือเซต A union กับเซต B นะครับคือเซตซึ่งประกอบด้วยสมาชิกที่เป็นสมาชิกของเซต A หรือเซต B ครับหรือทั้งสองเซต ซึ่งสัญลักษณ์ในการเขียน union สัญลักษณ์จะคล้ายๆกับตัว U แบบนี้นะครับ A union B ก็เขียนลักษณะแบบนี้ ทีนี้ keyword สำคัญคำว่า union นั่นคือคำว่าหรือ คือคำว่าหรือ ครูวงสี วงกลมมาให้แล้วนะครับและสัญลักษณ์ของมันเป็นตัว U แบบนี้ นะครับ A union B หรืออาจจะเป็น B union C อะไรแบบนี้นะครับ นั้น keyword คือคำว่าหรือ ทีนี้ถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆกว่านี้นะครับ union นะครับคือการนำเซต นำสมาชิก2เซตนะครับตั้งแต่2เซตเป็นต้นไปเนี่ยนำมาเขียนรวมกัน union คือ รวมกัน union คือรวมกันนะและถ้าสมาชิกซ้ำกันก็เขียนเพียงแค่ตัวเดียวนะครับ union คือรวมกันสรุปคือนะครับ concept ของ union keyword คือคำว่าหรือ สัญลักษณ์คือตัว U แบบนี้ นะครับและสิ่งที่สำคัญที่เข้าใจง่ายๆคือ union คือการนำซ้ำกันเขียนเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับเขียนแค่ตัวเดียว ทีนี้เราจะมาดูซิว่าเฮ้ยแล้ว ตัวอย่างเนี่ยมันเป็นอย่างไรครับเราดูตัวอย่าง กำหนดเซต A นะครับประกอบด้วยสมาชิก 1 2 3 เซต B ประกอบด้วยสมาชิก 3 4 5 A union B ประกอบด้วยสมาชิก 1 2 3 4 และ 5 ถามว่า 1 2 3 4 และ 5 นี่มาอย่างไรอันดับแรกคือดูก่อนว่า สมาชิกเซต A กับเซต B มีสมาชิกตัวใดที่เหมือนกัน ซึ่งจะเห็นว่าเลข 3 ในเซต A กับเลข 3 ในเซต B เหมือนกัน ดังนั้นถ้ามีสมาชิกเหมือนกันให้เขียนเพียงแค่ตัวเดียวส่วน 1 2 4 และ 5 นะครับมีเพียงแค่อย่างละ 1 ตัวเท่านั้นเรานำทั้ง2เซตเนี้ยนำมาเขียนรวมกันตัวที่ซ้ำกันเขียนเพียงแค่ครั้งเดียว ดังนั้นสมาชิกตัวที่ 1 ก็คือเลข 1 ตัวที่ 2 ก็คือเลข 2 ตัวที่ 3 ก็คือเลข 3 มี 2 ตัวเขียนตัวเดียวตัวที่ 4 คือเลข 4 ตัวที่ 5 คือเลข 5 นะครับ ฟังอีกรอบนะครับ A union B นะครับทำยังไงอันดับแรกพิจารณากันว่า A กับ B มีสมาชิกที่เหมือนกันไหมซึ่ง2เซตนี้มีสมาชิกที่เหมือนกันก็คือ3ใช่ไหมครับทั้ง2เซตเลย นอกนั้นมีเพียงแค่ตัวเดียวเพราะฉะนั้นตัวแรกก็คือเลข1นะครับตัวที่2คือเลข2ตัวที่3ก็เลข3แต่จะเห็นว่าเลข3มี2ตัวเรานำมาเขียนแค่ตัวเดียวครับ เลข4แล้วก็เลข5ครับนี่การเขียนแผนภาพ หลักในการเขียนแผนภาพนะครับครูได้พูดไปแล้วในเรื่องของแผนภาพเวนออยเลอร์ให้เธอย้อนกลับไปดู นะครับให้เธอย้อนกลับไปดูได้ อ่ะเรามาดูแผนภาพอันดับแรกการเขียนแผนภาพเราจะต้องตีกรอบสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือสี่เหลี่ยมมุมฉากก่อนแล้วก็เขียน U นะครับ U คือเอกภพสัมพันธ์นะแล้วก็เขียนวงกลม A ของเซต A กับเซต B หรือถ้าเกิดมีเซต C ด้วยก็เขียน3วงแต่ก่อนที่จะเขียนเราต้องดูว่าเฮ้ย2เซตเนี้ยมีสมาชิกที่ซ้ำกันไหม นะครับซึ่งมีสมาชิกที่ซ้ำกันก็คือเลข3ดังนั้นเลข3อยู่ตรงกลางตรงนี้ ครับเซต A ครับประกอบด้วยสมาชิกคือ1 2และ3แต่เผอิญว่า3นี่เราเขียนไปแล้วเหลือ1กับ2เซต B ประกอบด้วยสมาชิกคือ3 4และ5เลข3ใช้ไปแล้วเหลือ4กับ5เวลาแรงเงาให้แรงเงาทั้งวง A และวง B ยูเนียนคือแรงเงาหมดเลย นะ แรงเงา ทั้งหมดนะครับ แรงเงาทั้ง แรงเงาทั้งหมด ประมาณนี้ นั้นยูเนียนคือแรงเงาทั้งหมดไม่ใช่แรงเงาทั้งในกรอบสี่เหลี่ยมด้วยนะเฉพาะแรงเงาเฉพาะในวงกลมเท่านั้นนะครับ มีกี่วงก็แรงเงาทั้งหมดเลยนี่คือยูเนียนยูเนียนคือการรวมกัน ต่อไป เราจะไปดูในส่วนของ intersection นะ intersection นะครับความหมายของมันก็คือ intersection นะเซต A intersection กับเซต B คือเซตซึ่งประกอบด้วยสมาชิกที่เป็นสมาชิกของเซต A และเซต B keyword สำคัญของมันคือคำว่าและเนี่ย คือคำว่าและเมื่อกี้ union คือหรือ intersection คือและสัญลักษณ์ของมันเป็นแบบนี้เรียนตัว U คว่ำหัว นะครับถ้า union เป็นตัว U แต่ถ้า intersection คือความเวลาเราอ่านว่า A intersect B หรืออาจจะเป็น B intersect C อะไรเงี้ยได้หมด keyword คือคำว่าและ คือคำว่าและเพราะฉะนั้นหลักการง่ายๆเข้าใจง่ายๆเลยก็คือ การ intersect กันของเซตตั้งแต่2เซตขึ้นไปหมายความว่าเซตที่มีสมาชิกที่ ซ้ำกันเซตที่มีสมาชิก ซ้ำกันเราเรียกว่า intersection นะครับมีสมาชิกซ้ำกันเหมือนกันนั่นเอง นี่เรามาดูตัวอย่าง แต่ถ้าแผนภาพ นะครับแต่ถ้าแผนภาพไม่ซ้อนทับกันเลยนะครับถือว่าเป็นเซตว่าง ซึ่งเซตว่างครูพูดไปแล้วเนี่ย เซตว่างคือเซตที่ไม่มีสมาชิกเซตว่างคือเซตจำกัด ถูกไหมครับและเซตว่างเป็น subset ของ เซต นะครับขออีกรอบนะเซตว่างเป็นเซตจำกัดเซตว่าง นะครับเป็นเซต เป็น subset ของทุกเซตเซตว่างคือเซตที่ไม่มีสมาชิก ครับ ต่อไปดูตัวอย่าง เซต A ประกอบด้วยสมาชิกคือ 1 2 และ 3 เซต B ประกอบด้วยสมาชิกคือ 3 4 และ 5 การ A intersect B หมายความว่าหาสมาชิกที่ซ้ำตัวที่เหมือนกันก็คือเลข 3 แค่นั้น ดังนั้นเราจึงได้คำตอบคือเซตของ 3 เห็นไหมครับ สมาชิกที่เหมือนกันคือเลข 3 คือเลข 3 เห็นไหม ครับดังนั้นคนนี้จึงตอบว่าเซตของ 3 ครับ intersect ฟังอีกรอบนะเซต A ประกอบด้วยสมาชิก 1 2 3 เซต B ประกอบด้วยสมาชิกคือ 3 4 5 นะครับทีนี้การ A intersect B เราต้องดูที่สมาชิกที่ซ้ำกันคือเลข 3 ดังนั้นเลข 3 ซ้ำกัน 1 ตัวก็เขียนเลข แต่ถ้ามีเลข สมาชิกที่ซ้ำมากกว่านี้ก็เขียนมากกว่านี้แต่ถ้าไม่มีสมาชิกที่ซ้ำกันเลยคำตอบก็คือ เซตว่าง เซตว่างนั่นเอง เซตว่าง นะครับ ต่อไปการเขียนแผนภาพเนี่ย การเขียนแผนภาพหลักการเขียนแผนภาพของ intersect คล้ายๆกับการ union นะครับก่อนที่จะเขียนเราต้องตีกรอบสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือสี่เหลี่ยม มุมฉากออกมาก่อน แล้วเขียน U วงกลมสองวงก่อนที่จะเขียนเนี่ยเราจะต้องดูว่ามีสมาชิกที่เหมือนกันไหมก็คือเลข3เขียนชื่อเซตกำกับเซต A เซต B เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับเท่านั้นนะนี้เวลาแรงเงาให้แรงเงาเฉพาะส่วนที่ซ้อนทับกันเท่านั้น ส่วนที่ซ้อนทับกันเท่านั้น ตัวไหนไม่ซ้อนทับไม่ต้องนะเพราะฉะนั้นซ้อนทับแค่เลข3แล้วก็แรงเงาแค่นี้ แต่ union นี่แรงเงาหมดเลยนะทั้งวง A วง B แต่ intersect แรงเงาเฉพาะส่วนที่ซ้อนทับกัน แต่ถ้าไม่มีส่วนที่ซ้อนทับกันเลยสมมติ2วงแบบนี้ ไม่ซ้อนทับเลย แรงคนละส่วน ลักษณะเป็นแบบนี้ นี่คือ intersection ต่อไป complement นะความหมายของ complement นะครับ ความหมายของมันก็คือ ถ้าเซต A ใดๆใน เอกพัทธ์ซึ่งคำว่าเอกภพสัมพัทธ์เนี่ยครูพูดไปแล้วครูเคยพูดไปแล้ว นะ นี่ครับ เลือกสีโอเคเอกภพสัมพัทธ์ คือขอบเขตของเซตใช่ไหมนะครับเอกภพสัมพัทธ์คือขอบเขตของเซตและ complement ของเซต A คือเซตที่ประกอบด้วยสมาชิกที่เป็นสมาชิกของ U ของ U แต่ไม่เป็นสมาชิก เป็นของ U แต่ไม่เป็นของ A เขียนแทนด้วยแบบนี้ นะครับ A เวลาเราอ่านว่า A complement หรืออ่านว่า A dash นะครับ A complement หรือ A dash ทีนี้ฟังบทนิยามแบบนี้แล้วอาจจะงงหน่อยเรามาดูความหมายนี้ให้เข้าใจง่ายๆนะ complement คือไม่เลือก ไม่เลือก union กับ intersection เมื่อกี้ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่ามันไม่มีอยู่ใช่ไหมไม่มีอยู่ แต่ complement ต้องมีอยู่ complement เนี่ย ต้องมีอยู่ ต้องมี U นะ เพราะว่า ใดที่กำหนดให้ A complement หมายความว่า A เปรียบเทียบกับ U B complement หมายความว่า B เปรียบเทียบกับ U C complement หมายความว่า C เปรียบเทียบกับ U ดังนั้นต้องมี U แต่ union กับ intersection ไม่ต้องมี U ไม่ต้องมี U ถามว่ามีได้ไหมมีได้เหมือนกันนะครับไม่เป็นไร ทีนี้ complement คือการไม่เลือก ไม่เลือกหมายความว่า เดี๋ยวเราจะดูตัวอย่าง เห็นไหมบอกแล้วว่า complement ต้องเปรียบเทียบกับ U เสมอ ต้องเปรียบเทียบกับ U เสมอนะครับ เปรียบเทียบกับ U เสมอดูตัวอย่าง U ประกอบด้วยสมาชิกคือ 1 2 3 4 5 ดังนั้น U คือกรอบของเซตเป็นขอบเขตของเซตดังนั้นเซต A เนี่ยสมาชิกอยู่ใน U ครับ1 2 3 อยู่ใน U หมดเลย แต่ข้อนี้โจทย์ให้หา A ครับ หมายความว่าไม่เลือก เซต A ไม่เลือกเซต A ดังนั้นเซต A ประกอบด้วยสมาชิกคือ 1 2 3 ใน U มี 1 2 3 ตัด 1 2 3 ไป เพียงแค่ 4 กับ 5 เท่านั้น นะครับเหลือเพียงแค่ 4 กับ 5 เท่านั้นเพราะฉะนั้น A complement หมายไม่เลือก A ก็คือตัด 1 2 3 เหลือเพียงแค่ 4 กับ 5 เวลาเขียนแผนภาพออกมานะครับหลักในการเขียนแผนภาพครูพูดไปแล้วว่าต้องเขียนสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือจัตุรัสก่อน เขียน U จะเห็นว่ามีเซต A เซตเดียวใช่ไหมเราก็เขียนแค่วงกลมวง A วง B สมาชิกคือ 1 2 3 4 กับ 5 อยู่นอกวงกลมแต่ให้อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยม เวลาแรงเงาเราก็แรงเงา ส่วนนอกวงกลมเพราะเราไม่เลือก A ไง ดังนั้นเราจึงแรงเงานอกวง คอมพลีเมนต์ไม่เลือก ไม่เลือก ไม่เลือกนอกนั้นหมดเลย ครับแรงเงาหมดเลย นี่คือหลักของ complement นี่คือหลักของ complement อ่ะต่อไป ผลต่างระหว่างเซตผลต่างถ้าพูดถึงผลต่างคือการลบใช่ไหมแต่เราไม่ได้หมายว่าเราจะเอาเซต2เซต มาลบกันนั่นแหละเรามาดูความหมาย ถ้าเซต A และเซต B เป็นเซต สัมพันธ์ ใน A สัมพันธ์ก็คือ U นะ เดียวกันแล้วผลต่างของเซต A และเซต B คือเซตซึ่งประกอบด้วยสมาชิกที่เป็นสมาชิกของ A แต่ไม่เป็นสมาชิกของ B ดูความหมายตรงนี้ดีๆ ครับ เซตซึ่งประกอบด้วยสมาชิกที่เป็นสมาชิกของเซต A แต่ไม่เป็นสมาชิกของเซต B เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ A ลบ B หรือจะเข้าใจพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ A ลบ B หมายความว่าอยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B อยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B เนี่ย ครับอยู่ในเซต A แต่ไม่อยู่ในเซต B ทีนี้ฟังดูอาจจะงงดูตัวอย่างกันเลย ตัวอย่างเช่นเซต A ประกอบด้วยสมาชิกคือ 1 2 3 เซต B ประกอบด้วยสมาชิกคือ 3 4 5 A ลบ B หมายความว่าอย่างไรหลักการง่ายๆครับหลักการ อันดับแรกเรียนดูก่อนว่า มีสมาชิกตัวใดบ้างที่ซ้ำกันก็คือเลข3เลข3ตัด แล้วเธอดูว่าเฮ้ยในเซต A เนี่ยมีสมาชิกใดบ้างที่อยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B 1เนี่ยอยู่ใน A ใช่ไหม แต่มันไม่ได้อยู่ใน B 2เนี่ยอยู่ใน A ใช่ไหม และมันก็ไม่ได้อยู่ใน B ดังนั้น A ลบ B นะครับประกอบด้วยสมาชิกคือ1แล้วก็2ฟังอีกรอบนะ A ลบ B หมายความว่าอยู่ในเซต A แต่ไม่อยู่ในเซต B อะไรบ้างที่อยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B ซึ่งเลข3เนี่ยมันอยู่ใน A แล้วก็อยู่ใน B ตัดเลข3ทิ้งไป แต่1เนี่ยอยู่ใน A เนี่ย แต่มันไม่ได้อยู่ใน B 2ก็อยู่ใน A และมันก็ไม่ได้อยู่ใน B ใช่ไหมครับเนาะ อ่ะทีนี้เรามาดู อีก หนึ่งคำถามถ้าเกิดกูถามว่าเฮ้ยถ้าเป็น B ลบ A ล่ะ ถ้า B ลบ A ก็หมายความว่าอยู่ใน B แต่ไม่อยู่ใน A เธอดูซิว่าอะไรที่อยู่ใน B แต่ไม่อยู่ใน A ที่แน่ๆเลยก็คือ3ไม่ใช่แน่นอนตัดทิ้งไป4อยู่ใน B นะแต่ไม่มีใน A 5อยู่ใน B แต่ไม่มีใน A เพราะฉะนั้นก็ตอบเลย4กับ 4กับ5ดูตัวอย่างการเขียนแผนภาพ การเขียนแผนภาพอันดับแรกเราจะต้องตีกรอบสี่เหลี่ยมผืนผ้าขึ้นมาก่อน นะครับหรือสี่เหลี่ยมมุมฉากขึ้นมาก่อนเขียน U การเขียนชื่อเซตต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ ภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ก่อนที่จะเขียนต้องดูว่าเฮ้ยมีสมาชิกที่เหมือนกันไหม ซึ่งทุกตัวอย่างตั้งแต่ union complement intersection ที่ผ่านมาเนี่ยใช้สมาชิกคล้ายๆกันเลย ซึ่งเห็นว่า3เนี่ยมันซ้ำกัน แต่การแรงเงาของผลต่างเนี่ยต้องแรงเงาในส่วนของ สิ่งที่อยู่ข้างหน้า A ลบ B ก็หมายความว่าแรงเงาที่วง A ที่ไม่ซ้อนทับกับ B นั่นหมายความว่า A ที่ไม่ซ้อนกับ B ก็คือส่วนนี้ เลข3ทำไมไม่เลือกเพราะอะไรเพราะเลข3ซ้อนทับกับ B เราจึงเลือกส่วนที่เป็น A ล้วนๆก็คือส่วนนี้ นะ A ลบ B ให้เอา A เป็นหลัก A ส่วน A ทั้งหมดที่ไม่ซ้อนทับกับ B ก็คือ ส่วนนี้ แต่ถ้าถามว่าเฮ้ยแล้วถ้าเป็นอย่างนี้ล่ะ ถ้าเป็น B ลบ A ล่ะ ถ้าเป็น B ลบ A ใช้โจทย์เดิมนะ ใช้ A กับ B เหมือนเดิมนะครับ A ถ้า B ลบ A นะ เลข3เขียนสมาชิกเหมือนเดิมทุกอย่าง1 2 4 B ลบ A หมายความว่า อยู่ใน B แต่ไม่อยู่ใน A ดังนั้นเรารายงานสูตรนี้ อยู่ใน B แต่ไม่อยู่ใน A เนี่ยครับเสร็จของมันง่ายๆถ้านักเรียนฟังแล้ว1รอบยังไม่เข้าใจนักเรียนย้อนกลับมาดูอีกรอบ กี่รอบก็ได้นะครับจนกว่านักเรียนจะเข้าใจ เนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับในเรื่องของการดำเนินการของเซตครูอธิบายสั้นๆนะครับ สั้นๆง่ายๆได้ใจความรับประกันว่าฟัง อีกรอบหนึ่งหรือ2รอบเธอจะเข้าใจในเรื่องการดำเนินการของเซตซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆในระดับชั้นม.4 ครับสำหรับวันนี้นะครับครูก็ จบเพียงเท่านี้นะครับขอให้พวกเราทุกคนตั้งใจและก็ปรับตัวให้ทันนะครับกับการเรียนในระดับม.ปลายให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ